สวัสดีครับ วันนี้จะมาในหัวข้อของความปลอดภัยนะความปลอดภัยหรืออันตรายจากของเล่นที่มีถ่านนะครับ ของเล่นที่ใช้ถ่าน ของเล่นของใช้ อันนี้ก็นะครับ อันนี้ก็ใช้ถ่าน ใช้ถ่านแน่นอนนะครับนะใช้ถ่าน อันนี้ใช้ถ่านหนึ่งก้อน อันนี้ใช้ถ่านสองก้อนนะครับนะใช้ถ่านสองก้อน อันตรายของมันมีอะไรบ้างนะ อันตรายของมันมีอะไรบ้าง ก็คือในส่วนของเอ่อเครื่องของใช้ของเล่นนะครับ ที่มีถ่านพวกนี้ อายุงานของถ่านมันก็จะมีปัญหานะครับเราเปิดดูนะครับ จะมีความเยิ้มซูมได้ไหมครับนะถ่านที่เก่าแล้ว นอกจากมีความเยิ้มแล้วนะนอกจากมีความเยิ้มแล้ว มันจะมีกรดนะฮะกรดตัวนี้อันนี้จะเห็นได้ชัดนะครับนะกรดตัวนี้มันจะกัด มันจะกัดก่อนนะฮะเนี่ยกัดก่อนในส่วนที่เป็นสปริงนะฮะสปริง แต่ถ้าเกิดเก็บไว้นานกว่านี้นะฮะเราเก็บถ่านหรือว่าเอาเอาของเล่นไว้นานกว่านี้ มันเอ่อนอกจากกัดถ่านแล้ว มันเยิ้มออกมามันจะกัดอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยที่เป็นโลหะนะครับนะแล้วถ้ามือเราไปสัมผัสโดยตรงนะเนี่ยตรงตัวส่วนที่เยิ้มของมันเนี่ยฮะเห็นไหมเริ่มเริ่มที่จะกัดตัวเองแล้วนะอันนี้เป็นกรดนะครับ เป็นกรด ก็เหมือนแบตเตอรี่นะฮะถ่านถ่านไฟฉายก็คือแบตเตอรี่ในเริ่มกัดตัวเองนะฮะเนี่ยอันนี้อันนี้สปริงนี่ขาดนะนะฮะหักขาดแล้ว ฉะนั้นเอ่อถ้าถ้าเลิกเล่นเลิกใช้เลิกเล่นเลิกใช้หรือว่าถ่านมันหมดแล้ว ถอดออกแล้วก็ <coughs> นำไปทิ้งในส่วนของขยะอันตรายนะครับนะขยะอันตรายแล้วก็เป็นไปได้ก็คือเอ่อสวมถุงมือนะฮะสวมถุงมือนะในการหยิบการถอดนะครับนะสวมถุงมือในการหยิบการถอดดูว่าเอ่อถึงแม้มันจะเยิ้มไม่เยิ้มก็จริงแต่อันตรายนะฮะอยู่ใกล้ตัวเรานะฮะอันตรายที่อยู่ใกล้ตัวเรา ขอบคุณครับ